สวัสดีครับมาพบผมอีกแล้วครับ ทีครับในช่องอารักขาทุเรียนนะครับ ครับผม วันนี้พอดี ตอนนี้ก็ตอนเย็นครับ 5 โมงเย็นเสร็จๆแล้วครับ มาทำการรดน้ำทุเรียนครับ ก็จะมาอัปเดตให้ เพื่อนๆเป็นพี่มือใหม่ดูนะครับว่า ทุเรียนคราวที่แล้วได้ลงไว้ครับกับการ ออกดอกมาในช่วงหางแย้ ไม่ก็มีการแตกยอดมาก็ทำการ แล้วก็หางแย้ทำการร่วงไปนะครับ วันนี้ก็ จะมา อัปเดตให้เพื่อนๆว่า ได้ทำการ บล็อกโครงสร้างใบไปก็ได้ผลดีพอสมควรครับ ครับผม นี่ครับ สำหรับ ต้นนี้ครับที่ถ่ายไปเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วครับ ครับ ก็เลยทำการ บล็อกโครงสร้างไปนะครับ ใบอ่อนตอนนี้เขาก็ เริ่มแก่ดีครับมีสีเขียวเข้มดีครับ ทำการ ปรุงอาหารได้เลยครับเลี้ยงตัวเองได้เลยครับดูครับ การ ยอดอ่อนครับเขาก็แก่ดีแล้วครับ ใบมีความเขียวเข้มดีครับ หลังจาก ที่ทำการบล็อกโครงสร้างไปด้วยปุ๋ย ครับ ปุ๋ยเกต0 52 34ครับ ครั้งแรกครับผมก็ใช้อัตราอยู่ที่7 ขีดครับ7 ขีด น้ำ200 ลิตรครับ ก็ ฉีดช่วงใบเริ่มกลางนะครับ ครับ ครั้งที่2ก็ห่างกันประมาณ 3-4 วันครับ ครั้งที่3ครับครั้งที่2ก็ถ้าใบกลางดีก็ พ่นซ้ำเลยครับด้วย ปุ๋ยเกต สูตร0 52 34 3 ขีด บวกกับ แมกนีเซียมซัลเฟตนะครับ แล้วก็จุลธาตุครับ ครับ แล้วก็ ห่างกันอีก5 วันครับ ถ้าใบเขา เริ่ม ขี้ดีเริ่มแบดีก็พ่นซ้ำอีกครับ เหมือนเดิมครับ0 52 34 3 ขีด บวก แมกนีเซียมซัลเฟตแล้วก็ จุลธาตุครับผม แมกนีเซียมซัลเฟตเขาก็จะ ทำให้ เร่งมีใบเขียวเข้มแก่เร็วครับ ก็ได้ผลดีครับก็ หางแย้ ที่ร่วงไปตอนนี้เขาก็ขึ้นลูกดีแล้วครับ ครับลูกก็เหลือ ขึ้นลูกก็น่าจะพอต้นครับ ก็จะ เอาไว้สัก10 หรือ 15 ลูกครับ น่าจะ พอต้นนะครับตอนนี้ลูกก็เท่า เริ่มเท่าไข่นกกระทาแล้วครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้แต่งลูกครับเพราะว่า เขาก็มีการ แต่งแบบธรรมชาติครับไปมั่งแล้วครับคือเขาร่วงไปมั่งแล้วครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำการแต่งลูกที่เบี้ยวๆออกครับ ก็มาอัปเดตมานำเสนอให้เพื่อนๆพี่ๆมือใหม่ดูครับสำหรับมือใหม่ครับ ว่า ช่วงวิกฤต ทุเรียนออกดอกแล้ว แตกใบอ่อน ช่วงหางแย้ ต้องปฏิบัติยังไงครับ ต้องทำอย่างไรครับ นี่ครับใบเขาก็มีการ เขียวเข้มดีแล้วครับ วิธีการก็อย่างที่ผมแนะนำไปครับเพื่อนๆพี่ๆมือใหม่ครับ ครับเป็นแนวทางครับ ไว้ศึกษาไว้ลองดูครับเผื่อ ปีหน้า เพื่อนๆพี่ๆคนไหนครับ ที่ จะเอาดอกเอาลูกปีหน้าครับ ครับ นี่ก็เป็นต้น รุ่น2ครับที่มีลูกครับ รุ่นแรกเขาไม่ออกครับต้นนี้เขาเพิ่งจะมาออกครับเป็นรุ่น2ครับ ผมจะพาไปดูต้นรุ่นแรกครับเขาก็ มีลูกก็โตแล้วครับผม นี่ครับ ก็จะเป็นต้นรุ่นแรกครับ เขาจะออกก่อนรุ่นแรกครับผม นี่ครับ ลูกเขาก็มี โตแล้วครับ ไปปลายเมษาน่าจะได้ตัดครับไปปลายเมษาครับผม นี่ครับ เป็นทุเรียนอายุ3 ปี 7-8 เดือนนี้นะครับ ครับ เป็นรุ่นแรกนะครับ เพื่อนๆพี่ๆครับ ก็ครับก็ยังทำไม่เก่งครับ ก็เพิ่งจะทำปีแรกครับผมทำดอกทำลูกปีแรกครับ ครับนี่ก็มีอาการต้นป่วยอยู่ครับ ใบเหลืองต้นป่วยครับไฟท็อปลงครับ นี่ครับ รุ่นแรกครับเขาก็จะมีอยู่แค่ 3-4 ลูกครับ ลูกก็จะโตหน่อยครับ นะครับมีรุ่น 2เขาก็ตามมาครับ ลูกก็ ครับวันนี้ครับตอนเย็นครับมาให้น้ำทุเรียนครับ ก็เลยอัปเดตให้เพื่อนพี่ๆดูครับ ว่าการแก้ปัญหา ในเรื่องดอกบาน ช่วงหางแย้ ได้มีการแตกยอดอ่อนครับ นี่ครับ ยอดอ่อนเขาจะเริ่มแก่แล้วครับ ครับคลิปนี้ก็ ขอนำเสนอเพื่อนๆพี่ๆแค่นี้นะครับ ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ